ค่ะในงานเกษตรแฟร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็เป็นการจัดงานร่วมกับเฉลิมฉลองครบรอบ แปดสิบ ปี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วย และในปีนี้นะคะ มหาวิทยาลัยเองก็มีนโยบายที่จะมีการพลิกฟื้นการจัดงานเกษตรแฟร์แบบดั้งเดิม ก็คือนำเอาองค์ความรู้ ทั้งอาจารย์แล้วก็นิสิตนะคะ ลงสู่พื้นที่งานเกษตรแฟร์ให้ได้จับต้องกันได้ ดิฉันกำลังอยู่ที่บูธของคณะอุตสาหกรรมเกษตรนะคะ ในโซน L นะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ไว้รองรับคณะต่างๆ ที่ไม่ได้มีพื้นที่งานเกษตรแฟร์ผ่านไปที่คณะใช่ไหมคะ ตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์นะคะ ท่านรองคณบดีคณะอุตสาหกรรมเกษตรนะคะ คณะอุตสาหกรรมเกษตรอยู่เบื้องหลังนี้เองนะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวของร้านค้านิสิต
ค่ะ
นะคะ วันนี้ปีนี้เรามีเรื่องของกิจกรรมบริการวิชาการลงสู่พื้นที่หน้าคณะเลย ก็อยากจะเรียนถามแนวคิดตรงนี้ค่ะว่า มหาวิทยาลัยมีแนวคิดแบบนี้ คณะเองบุคลากรหรือนิสิตเองเนี่ยมีมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
เอ่อจริงๆแล้วต้องบอกว่าทุกคนตื่นเต้นมากนะคะที่ได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในครั้งนี้นะคะจริงๆแล้วเราก็อาจจะมีส่วนร่วมแต่เดิมในส่วนของเอ่อร้านค้านิสิตนะคะชื่อว่า Have a Seat ที่เราจัดกันมาอยู่แต่ดั้งเดิมนะคะทีนี้ในปีนี้เมื่อเราได้รับนโยบายจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะทางคณะเองก็มีความสนใจนะคะโดยที่อาจารย์นิสิตแล้วรวมทั้งคณบดีท่านให้นโยบายมาก็เลยมาวางแผนนะคะตั้งแต่แรกว่าเอ๊ะเราจะมีส่วนร่วมอย่างไรนะคะที่จะให้อาจารย์ของเราคณาจารย์นิสิตรวมทั้งเจ้าหน้าที่ของเราด้วยนะคะได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้เราเริ่มจากการออกแบบนะคะว่าในงานเราจะประกอบด้วยกิจกรรมอะไรบ้างนะคะเราก็มาลงตัวที่ว่าเราจะแบ่งกิจกรรมหลักของงานออกเป็นสามส่วนด้วยกันนะคะส่วนแรกเรียกว่าโซนนิทรรศการนะคะส่วนที่สองก็คือจะเป็นโซนที่เรียกว่าการให้คำปรึกษาเราตั้งชื่อว่าคลินิกอุตสาหกรรมเกษตร ส่วนที่สามเราเรียกว่าการสาธิตนะคะเราก็มองว่าขณะที่อาจารย์ทำการเรียนการสอนกันอยู่นะคะอาจารย์จะทำแลบกันโดยปกติอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราน่าจะสามารถที่จะนำกรุ๊ปทัวร์จากในงานนี้เข้าไปเยี่ยมชมภายในของคณะเราได้นะคะเราก็เลยมาตั้งโจทย์กันในแต่ละภาควิชาว่าเราจะจัดสล็อต ในแต่ละวันเราจะแบ่งออกเป็น ประมาณสี่หรือห้าสล็อตด้วยกันนะคะ เอ่อก็จะให้ทางคณาจารย์ในคณะทั้งหมดนะคะ อย่างแรกคือโซนให้คำปรึกษาเนี่ยก็จะบอกว่าท่านอาจารย์ถ้าท่านว่างสะดวกช่วงไหนเราก็ไม่ได้บังคับนะคะ ท่านขอให้เอ่ออนุเคราะห์นะคะ ลงมาให้คำปรึกษาสักท่านละหนึ่งช่วงนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าอาจารย์มากันเยอะมากเลย เราได้เต็มที่ประมาณ สามสิบ ช่วง ด้วยกันตลอดงานเกษตรแฟร์นะคะ แล้วก็หัวข้อในการให้คำปรึกษาแล้วก็อิสระตามที่อาจารย์จะลงกันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกเราก็ให้อาจารย์ลงช่องให้คำปรึกษาตามช่วงที่อาจารย์สะดวกก่อน แล้วเราพอมารวมกันแล้วมันเยอะมากเลยนะคะ ส่วนที่สองนะคะเรียกว่าการสาธิต ก็เปิดโอกาสให้อาจารย์ที่มีกิจกรรมดีๆนะคะ มีตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่อยากจะสาธิต ได้ลงลงลงการสาธิตเหมือนกัน ลงตารางสาธิต ท่านจะมีกี่รอบก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ ส่วนสุดท้ายคือโซนนิทรรศการ เราก็ให้โอกาสกับอาจารย์ที่มีตัวอย่างนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ มา นำผลิตภัณฑ์นั้นมาจัดแสดงที่โซนนิทรรศการ หลังจากที่เราได้อินพุตจากทุกภาคส่วนแล้วเราเอามารวมกันนะคะ เราก็จัดทำเป็นโปรแกรมในภาพรวม เราพบว่าโปรแกรมในภาพรวมค่อนข้างดีมาก เพราะว่ามีส่วนร่วมจากทั้งคณะเลยนะคะ หลังจากที่ได้โปรแกรมในภาพรวม เราก็จะวางแผนการทำงานที่บูธนะคะ การทำงานการทำงานที่บูธนะคะ เราจะแบ่งเป็นทีมนะคะ อาจารย์และนิสิตแล้วมาจากทุกภาควิชา โดยแบ่งการทำงานออกเป็นสามกะนะคะอ่าทีนี้เหมือนโรงงานเลยนะคะ อุตสาหกรรมเกษตรก็คือกะเช้าค่ะ กะเช้าก็คือตั้งแต่เช้าเลยนะคะแปดโมงครึ่งมาเตรียม แล้วก็เก้าโมงนะคะถึงบ่ายโมงค่ะกะเช้านะคะ แล้วก็กะบ่ายนะคะ เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ แล้วก็กะค่ำนะคะ กะค่ำก็จะเริ่มตั้งแต่ห้าโมงไปจนถึงประมาณสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มด้วยกัน เจ้าหน้าที่ทุกคนจะต้องมาลงชื่อนะคะ ปฏิบัติงานรวมทั้งอาจารย์ที่เข้าทีมให้คำปรึกษาก็ทุกคนลงชื่อนิสิตด้วยนะคะ และแต่ละภาควิชาก็จะมีนิสิตมาลงชื่อ เพราะฉะนั้น ก็จะมีเอ่อเรียกว่าส่วนร่วมเยอะแยะมากเลยนะคะ แล้วก็ หลังจากที่ปฏิบัติงานเสร็จในแต่ละวัน สมมุติว่าอย่างกิจกรรมให้คำปรึกษาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราก็จะให้ผู้ที่มารับบริการเนี่ยค่ะมาให้คะแนนความพึงพอใจ แล้วก็ให้คอมเมนต์ เพราะฉะนั้นทุกท่านที่มาใช้บริการในโซนการให้คำปรึกษาและก็สาธิตนะคะก็จะมีการให้คะแนนความพึงพอใจด้วย
ค่ะ
เพื่อจะนำไปปรับปรุง แล้วก็สอบถามท่านอีกว่าโอกาสหน้าท่านอยากจะได้ความรู้เรื่องอะไรจากคณะอุตสาหกรรมเกษตร ซึ่งจริงๆ ปีนี้ก็เริ่มเก็บ record แล้วนะคะว่ากิจกรรมสาธิตอะไรเป็นที่นิยมหลายๆ กิจกรรมนะคะเอ่อเป็นฮอตฮอตฮิตมากเลย
อะไรบ้างคะยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างเช่นเราในช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ การผลิตกรีกโยเกิร์ตเต็มทุกรอบเลยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็
ฮิตมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมพวกซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ จากภาควิชาวิทยาการสิ่งทอ กิจกรรมพัฒนาบรรจุภัณฑ์โต๊ะตัดตัวอย่างบรรจุภัณฑ์
ค่ะ
วันนี้มีกิจกรรมการผลิตไส้กรอกนะคะ
อ๋อค่ะ อันนี้คือยอดยอด
ก็เต็มอีกเช่นกันเต็ม
ฮิตหมดเลย
เต็มเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
การผลิตโยเกิร์ตเนี่ยมีถึงสี่รอบด้วยกันนะคะ รอบที่สามเต็มแล้ว
ค่ะ
เหลือรอบที่สี่บ้างเล็กน้อยนะคะ
มีเพิ่มเติมได้ไหมคะ
อาจจะมีนะคะ เดี๋ยว request ได้ถ้ามีผู้สนใจจำนวนมากเราก็จะจัดนอกรอบได้
ค่ะค่ะ
ส่วนหนึ่งที่ทำให้กิจกรรมเราประสบความสำเร็จนะคะ เราก็นำแนวทางในการจัดกิจกรรมโดยที่ให้มีการ pre-registration
อ๋อ
นะคะก็มีการทำโบรชัวร์เพื่อ pre-registration ไปยังผู้สนใจก่อนเริ่มงาน ก็จะทำให้เราสามารถดึง traffic เพิ่มเติมเข้ามา เช่นช่วงเช้ามารับคำปรึกษา แล้วก็ช่วงบ่ายเดินชมงานเกษตรแฟร์
อ๋อ
นะคะจะทำให้เราสามารถดึงผู้สนใจเข้ามาในงานเกษตรแฟร์ได้มากขึ้นด้วย
ค่ะ
นะคะ เรายังมีผู้สนใจมาจากต่างประเทศด้วยนะคะ ปีนี้หลายคนที่พบว่ามาสนใจที่โซนนิทรรศการเนี่ยค่ะ
มาโดยมาโดย
อ่า
walk in เข้ามา
walk in เลยค่ะ walk in หลายท่าน
ไม่ได้
ไม่
register เลย
ใช่ค่ะ หลายท่านก็ walk in เข้ามานะคะ แล้วก็พอเห็นกิจกรรมก็ลงทะเบียนหน้างานก็มี แล้วหลายท่านก็นัดหมายที่จะคุยภายหลังจากงาน
โอ้เยี่ยมเลย
อีกค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะคะโดยในภาพรวมก็ทางเจ้าหน้าที่หรือคณาจารย์ที่ได้มีส่วนร่วมนะคะ ในการจัดงานครั้งนี้หลายท่านก็ค่อนข้างประทับใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ หลายท่านก็บอกว่าเราน่าจะทำการให้คำปรึกษาต่อเนื่องหลังจากนี้นะคะ
เออ
เช่นอาจจะทุกเดือนแต่ละวันเราน่าจะมีโปรแกรมที่ไม่ใช่จัดเฉพาะช่วงเกษตรแฟร์ก็เป็นไปได้
ได้
ก็เป็นแนวคิด แล้วก็ก็ต้องขอบคุณทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ที่ได้สนับสนุนงบประมาณให้เราเริ่มต้นในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทางคณบดีทางคณะอุตสาหกรรมเกษตร
ค่ะ
ก็ท่านก็สนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติมด้วย
อ๋อค่ะงั้นต้องถามอาจารย์ว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ดีคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้
เต็มร้อยค่ะ
คือ คือถึงแม้ว่ามันจะมีจุดอ่อนอยู่บ้างนะคะ
ค่ะ
ในการจัดงานซึ่งข้อดีก็คือเราจะได้ทราบว่าจุดอ่อนเหล่านี้เราต้องไปปรับปรุงยังไง
ค่ะ
ในส่วนของภาพรวมหลังจากที่เราออกแบบในไม่ว่าจะเป็น staff การทำงานหรือว่าภาพรวมของงานที่เกิดขึ้นแล้ว ถ้าให้คะแนนเรียกว่าให้คะแนนทีมไหมคะอาจจะไม่ใช่
อ่าให้คะแนนทีมใช่
เพราะว่านะคะมีผู้ร่วมงานหลายคน ก็ขอให้คะแนนทีมนะคะเก้าสิบเลยค่ะเก้าสิบเลยค่ะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
เก้าสิบแล้วล่ะคะ ต้องต้องบอกว่าถ้าดูจากตาเนี่ยให้ไปเลยค่ะ
อ่าค่ะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ขอขอบคุณมากค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะอาจารย์เดี๋ยวจะขออนุญาตไปถามความรู้สึกนะคะของเจ้าหน้าที่แล้วก็นิสิตด้วยว่าเขารู้สึกยังไงกับการที่ลงมาช่วย ให้บริการวิชาการในงานเกษตรแฟร์มันถอดบทเรียนอะไรให้กับเขาบ้างในการที่เขาเป็นนิสิตอยู่กับผู้ผู้ที่มาร่วมงานค่ะเดี๋ยวอาจารย์พาไปเลยค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจครับที่ได้มาร่วมช่วยแสดงผลงานที่ ที่คณะครับ เป็นคนวิจัยแล้วก็สร้างผลงานออกมาครับและแสดงให้ทุกคนเห็นครับรู้สึกก็รู้สึกภูมิใจครับ
ถ้าหากว่ามีการจัดงานเกษตรแฟร์ทุกปีอะค่ะ อยากให้มีแบบนี้อีกไหมคะ อยากให้มีการจัดบริการวิชาการที่บนพื้นที่นี้อีกไหมคะ
ก็อยากให้มีเป็นประจำทุกปีครับ
ค่ะถามความรู้สึกของนิสิตหน่อย ทราบว่าเป็นนิสิตปริญญาเอกนะคะ วันนี้ในงานเกษตรแฟร์ค่ะ เรามีการจัดนิทรรศการมีการให้คลินิกต่างๆของคณะอุตสาหกรรมเกษตร รู้สึกว่ามันมีความแตกต่างดีหรือไม่ดีอย่างไร
อ่าที่ได้มีกิจกรรมนี้ใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าดีค่ะ เป็นการอ่านำผลงานวิจัยของเราค่ะ ได้ออกมาเผยแพร่ให้กับประชาชนหรือคนทั่วไปได้เข้าถึงได้มากขึ้นค่ะ
ส่วนตัวแล้วชอบเดินเกษตรแฟร์ไหมคะ
ชอบค่ะเดินทุกปี
แล้วลักษณะหน้าตาแบบนี้ค่ะ ดีไหมคะ ในการที่จะเอางานวิจัยงานบริการวิชาการลงพื้นที่เลย
อันอันนี้ดีค่ะ รู้สึกว่าดีรู้สึกว่าอ่าทำให้คนทั่วไปได้เข้าถึงงานได้มากขึ้นค่ะ เหมือนแบบ
ใกล้ชิด
สู่กลุ่มเป้าหมายใช่ค่ะ ได้ใกล้ชิด เพราะว่าเป็นงานวิจัยโดยส่วนใหญ่ก็เพื่อประชาชนอยู่แล้ว
ค่ะ
เพื่อผู้คนทั่วไปอยู่แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาถึงกลุ่มนิสิตกันบ้างคณะอุตสาหกรรมเกษตรนะคะ นอกจากมีอาจารย์บุคลากรนักวิจัยแล้ว ก็ยังมีนิสิตระดับปริญญาตรีมาอยู่ในบูธนี้ด้วยนะคะ น้องๆทำอะไรกันบ้างคะ
ค่ะวันนี้นะคะก็ทางภาควิชาพัฒนาพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะก็มีผลิตภัณฑ์แยมกล้วยค่ะ
อ่า
เป็นแยมกล้วยน้ำว้าเพื่อสุขภาพค่ะ
ค่ะ
ก็มีทั้งหมดสองสูตรด้วยกันค่ะคือสูตรที่มีน้ำตาลแล้วก็สูตรไม่มีน้ำตาลซึ่งสูตรที่ไม่มีน้ำตาลเนี่ยทางเราจะใช้สารมาลติทอลเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลค่ะ
เยี่ยมมาก อันนี้ก็คือตัวอย่างใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะเป็นตัวอย่างค่ะซึ่งอย่างที่บอกไปว่าสูตรที่เออให้ความหวานแทนน้ำตาลเนี่ยจะเป็นสูตรที่เหมาะกับผู้ที่ดูแลสุขภาพผู้สูงอายุค่ะเพราะว่าจะไม่มีการดูดซึมน้ำตาลค่ะ
น้องนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นแซนด์วิชค่ะ มีแซนด์วิชแบ่งขายค่ะ เป็นคู่ละยี่สิบบาทค่ะ ให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาได้ซื้อแล้วก็ทดลองชิมได้ค่ะ
นั่นก็คือการทำงานของน้องๆนิสิตนะคะ ที่จะทำหน้าที่แนะนำผลิตภัณฑ์เบื้องต้น ซึ่งจากการสอบถามของประชาชนอ่ะมันมีเชิงลึกมากกว่านี้และสามารถตอบได้ไหมคะ
เอ่อเบื้องต้นนะคะทางเราก็จะมีตัวคลินิกที่ให้คำปรึกษาในด้านเกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์เช่นกันค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีเปิดเป็นรอบๆไปว่ารอบไหนให้คำปรึกษาในเรื่องอะไรบ้างค่ะ
อ๋อเยี่ยมมากเลยเอาความรู้สึกค่ะของน้องๆในเรื่องของการทำงานบริการวิชาการตรงนี้ร่วมกับอาจารย์บุคลากรในงานเกษตรแฟร์ซึ่งเป็นครั้งแรกที่จัดแบบนี้น้องรู้สึกกันยังไงบ้างคะ
ก็สนุกดีค่ะได้มาลองทำอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็ได้พูดคุยกับผู้คนที่หลากหลายมากขึ้นด้วยค่ะ
รู้สึกสนุกเช่นกันค่ะก็อีกทั้งได้มาเจอคนที่เออได้มาเจอคนแล้วก็ได้เหมือนเป็นการโปรโมททางภาควิชาด้วยค่ะ
รู้สึกว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ค่ะ แล้วก็ได้เจอผู้คนหลากหลายด้วยค่ะ
อยากให้มีทุกปีไหมคะในการจัดรูปแบบแบบนี้
ก็ดีค่ะถ้ามีทุกปี เพราะว่าทำให้ผู้คนได้รู้จักเกี่ยวกับทางคณะแล้วก็ภาควิชามากขึ้นด้วยค่ะ
นี่ก็คือเสียงของนิสิตนะคะผู้ที่ทำงานอยู่ในบูธของคณะอุตสาหกรรมเกษตรนะคะก็คงจะตอบโจทย์หรือว่าถอดบทเรียนการที่เราจัดนิทรรศการวิชาการลงพื้นที่งานเกษตรแฟร์ได้ค่ะ ค่ะเรามาสอบถามความรู้สึกนะคะของอาจารย์ที่เมื่อกี้เพิ่งให้ความรู้จบไปใหม่ๆเลยเรื่องของผลิตภัณฑ์ไส้กรอกคุณภาพนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะลงพื้นที่แล้วก็มีประชาชนเข้ามาแบบนี้อาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะ
ปลื้มปิ่มดีใจมากค่ะที่ที่จริงๆเราเปิดให้ลงทะเบียนก่อน ตอนแรกก็กังวลว่าจะไม่มีคนลงทะเบียนเข้ามา แต่ได้ยินจากน้องๆว่าเต็ม แล้วก็จริงๆมีคนอยากเข้ามาเพิ่ม ก็ดีใจที่มหาวิทยาลัยเนี่ยมีงานเกษตรแฟร์แล้วก็จัด section ให้เราได้ทำแบบนี้ค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยค่ะจากดูการประเมินของผู้ที่เข้ารับการอบรมเนี่ยค่ะเขาสนใจแล้วก็สามารถที่จะทำได้จริงไหมคะอาจารย์
เขาทำได้บางคนทำอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าที่เราที่เราเพิ่มเข้าไปก็คือทำยังไงให้มีคุณภาพดี แล้วเราก็จะเน้นเรื่องความปลอดภัย การใช้สารเคมีให้ถูกต้อง ซึ่งอันนี้เราเราเน้นมาก เพราะว่าบางคนบอกว่าไปซื้อ Shopee มาอะไรเงี้ยเราก็จะให้ข้อมูลเพิ่มเข้าไปว่าควรใช้อย่างไรให้ปลอดภัยค่ะ
คิดว่าโอกาสดีๆแบบนี้ในงานเกษตรแฟร์ค่ะกับการที่เราให้บริการวิชาการจัดการสาธิตแบบนี้มีประโยชน์คุ้มค่าและอาจารย์เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ ยินดีมากค่ะ
ถ้าหากจะมีการจัดแบบนี้อีกในงานเกษตรแฟร์คิดว่าทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ จริงๆทำงานที่นี่มาเป็นสิบปี เป็นครั้งแรกที่ได้สาธิตแบบนี้ ก็รู้สึกว่าถ้าให้ทำต่อไปทุกปีก็ทำได้ ค่ะ ดีใจ
อาจารย์ฝากอะไรสักนิดนึงไหมคะสำหรับการจัดงานบริการวิชาการของงานคณะอุตสาหกรรมเกษตรกับกับครั้งแรกที่จะมีแบบนี้ค่ะ
ค่ะ จริงๆต้องขอบคุณทางคณะที่เปิดโอกาสให้ทั้งอาจารย์เองเนี่ยได้ได้เข้าถึงผู้ประกอบการ รวมถึงนิสิตเอง อย่างนิสิตที่ดูแลอยู่ก็มีโอกาสที่จะ เข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ แล้วในส่วนของคณะอุตสาหกรรมเกษตรเองเนี่ยจริงๆเราอยากให้คนเข้ามาดู เพราะว่าเราอยากให้คนมาใช้เครื่องมือของเรามาปรึกษาเราเพื่อทำให้อุตสาหกรรมอาหารมันดีขึ้นนะคะ มีการพัฒนาในเรื่องนวัตกรรมต่างๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะเอาคนเนี่ยเข้ามาตรงนี้ได้ค่ะ ก็ถือว่าดีมากค่ะ
ค่ะก็เชื่อตามอาจารย์นะคะว่าเราเป็นที่พึ่งของประชาชนพื้นที่ตรงนี้แล้วก็มีโอกาสก็จะให้ประชาชนเข้ามานะคะโดยเฉพาะเรื่องของการทำนะคะสาธิตอะไรที่ต้องจับต้องได้กับการใช้เครื่องมือนะคะก็ฝากไว้นะคะสำหรับงานเกษตรแฟร์ปีต่อๆไปนะคะนี่คือการถอดบทเรียนค่ะซึ่งได้ถามทุกคนแล้วทุกคนพึงพอใจมากค่ะ ค่ะเดี๋ยวนี้เราจะสัมภาษณ์นะคะผู้ที่มารับบริการจากคณะอุตสาหกรรมเกษตรในวันนี้ที่มีการสาธิตการทำผลิตภัณฑ์ไส้กรอกนะคะที่มีคุณภาพสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมยุทธจักรนะครับ ครับ
ร่วมงานนี้โดยเฉพาะหรือว่ามาเดินงานเกษตรแฟร์คะ
อ่ามาร่วมงานนี้โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ถือโอกาสมาเดินเอ่อเดินเกษตรแฟร์ก็เดินเกษตรแฟร์ทุกปีนะครับผม ครับผม
แล้วสำหรับในโปรแกรมการสาธิตแบบนี้ค่ะแปรรูปแบบนี้
ครับ
ดีไหมคะที่จัดอยู่ในงานเกษตรแฟร์
ค่อนข้างดีมากครับ แล้วเป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่าในปีที่ผ่านๆมาของงานเกษตรแฟร์ผมรู้สึกว่าครั้งนี้ค่อนข้างดีกว่าปกตินะครับผม เพราะว่าเราได้เอ่อเข้ามาร่วมทำสาธิต แล้วก็ได้รับความรู้ในการทำไส้กรอก ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะได้แค่ชมบูธแล้วก็ได้คำอธิบายนะครับผม
แล้วก็สามารถที่จะรู้ข้อมูลข่าวสารได้จากช่องทางใดบ้างคะ
ครับเอ่อผมเอ่อรู้จักทางไลน์กลุ่มของทางด้านของอกนะครับผมก็ตรงจุดนี้เนี่ยก็มีการประชาสัมพันธ์อยู่ต่อเนื่องนะครับว่าทางไลน์กลุ่มเนี่ยเอ่อมีเกี่ยวกับเอ่อกิจกรรมอะไรบ้าง และมีการประชาสัมพันธ์ในเรื่องใดบ้างนะครับ ก็บางครั้งก็มีการเรียนเอ่อออนไลน์นะครับผมตรงนี้เนี่ยพอได้รับทราบข่าวก็รีบมาสมัครมาทันทีเลยครับผม
ค่ะอยากจะฝากอะไรถึงมหาวิทยาลัยนะคะในเรื่องของการปรับปรุงงานเกษตรแฟร์กับเราบ้างคะ
ก็ผมคิดว่างานเกษตรแฟร์ในแต่ละปีเนี่ยของปีเอ่อในแต่ละปีเนี่ยของที่นี่เนี่ยก็มีการปรับปรุงดีขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าเอ่อด้านการเดินทางการโดยเฉพาะการให้ความรู้กับบุคคลภายนอก อย่างเช่นผมนะครับ ก็สามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพได้ด้วยนะครับผมก็ผมคิดว่าเอ่อตรงนี้เนี่ยวิทยาการใหม่ๆที่ทางเกเอ่อเกษตรเนี่ยมหาวิทยาลัยเกษตรเนี่ยกำลังพัฒนาอยู่เนี่ยเป็นประโยชน์กับพวกเรามากครับผม
ตอนนี้เรามาอยู่กับอีกท่านหนึ่งนะคะที่ให้ความสนใจในเรื่องของการสาธิตการทำผลิตภัณฑ์ไส้กรอกของคณะอุตสาหกรรมเกษตรในงานเกษตรแฟร์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียนถามนะคะวันนี้มาทำผลิตภัณฑ์ไส้กรอกมาเป็นยังไงบ้างคะรู้สึก
เออดีค่ะ คือเป็นคนที่สนใจเรื่องการทำอาหารทำอะไรพวกนี้เองอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็พอทราบข่าวว่าทางคณะอุตสาหกรรมเกษตรมีจัดอบรมอืมก็เลยรีบลงทะเบียนมาเลยค่ะ ก็ค่ะ
จากความรู้ในวันนี้คิดว่านำไปปรับใช้ได้เลยไหมคะ
ได้เลยค่ะดีมากๆเลยค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าบางสิ่งที่เราคิดว่าเรารู้แล้วอะนะคะวันนี้เรามาเราได้รู้มากขึ้นใช่แล้วก็ได้ลงมือปฏิบัติจริงมันก็เลยทำให้เออที่เราเคยคิดว่าเราทำได้เออเราพอมาเรียนเราคิดว่าเรากลับไปแล้วเราทำได้ดีกว่าเดิมค่ะ
ขออนุญาตถามนะคะว่าทราบข่าวการจัดสาธิตนะคะในงานบริการวิชาการในงานเกษตรแฟร์ของคณะอุตสาหกรรมเกษตรทราบจากช่องทางไหนคะ
เออใน Facebook ค่ะ
Facebook ของ
เอ่อของคณะอะค่ะค่ะ
อ๋อค่ะแล้วก็สมัครมาเลย
ใช่ค่ะพอดีเป็นศิษย์เก่าเกษตรด้วยก็เลยเออ <laughs> ค่ะแล้วก็เอออยากมาก็คือถ้ามีโอกาสมีงานเกษตรแฟร์ก็มาทุกครั้งอะค่ะค่ะ
แล้วอบรมอื่นๆสนใจไหมคะหรือว่า จากคณะอื่นๆ
อ่านี่ผ่านกรีกโยเกิร์ตมาแล้วค่ะเมื่อเมื่อเมื่อวันก่อนใช่ค่ะอืม
สอบถามนิดนึงนะคะกับความรู้สึกในการจัดงานเกษตรแฟร์ปีนี้ว่ามีความต่างจากปีที่แล้วยังไงที่เราเอาผลงานวิชาการการบริการต่างๆ มาไว้บนพื้นที่เลย ถ้าเดินงานเกษตรแฟร์ก็จะเห็นว่าแต่ละคณะแต่ละคณะมีงานวิชาการที่จะเสนอประชาชน ตอนนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะดีหรือไม่ดีหรืออยากให้เราจัดยังไงปรับปรุงยังไงบ้างคะ
ดีค่ะรู้สึกว่างานเกษตรแฟร์เนี่ยมันจะแตกต่างจากเอิ่มงานทั่วๆไปที่ที่อื่นเขาจัดกันมันไม่ใช่ว่าแค่เราไปเดินตลาดนัดแล้วเราได้เห็นสินค้าที่ยังไงเราไปที่ไหนเราก็ได้เห็นเราก็ได้ซื้อแต่มางานเกษตรแฟร์เนี่ยเราได้ความรู้ได้รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อคนไทยเด็กไทยนะคะก็มี อะไรอะมีความคิดเอ่อ คิดได้พัฒนาได้อะไรขึ้นมาแล้วก็เป็นประโยชน์ อ่าคือเขาคิดแล้วเรามาดูเราก็เป็นประชาชนทั่วไปที่ไม่เคยมีความรู้เราก็สามารถที่จะอ๋อมีแบบนี้แบบนี้ด้วยเนาะเราเอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะและที่นี่เราก็อยู่กันที่ภาควิชาวิทยาการสิ่งทอคณะอุตสาหกรรมเกษตรนะคะเป็นอีกหนึ่งการสาธิตนะคะในการให้บริการวิชาการแก่ประชาชนในงานเกษตรแฟร์ค่ะนี่เราอยู่ในห้องตัดเย็บนะคะวันนี้นะคะผู้เข้ารับการอบรมจะได้รับการตัดเย็บเสื้อผ้านะคะที่แบบว่าเป็น zero waste คือไม่มีเศษผ้าเหลือเลยงั้นก็จะมีโอกาสที่เราใช้ทุกอย่างอย่างคุ้มค่ามากที่สุดเดี๋ยวไปฟังนะคะความรู้สึกของผู้เข้ารับการอบรมกันบ้างว่าวันนี้มาอบรมได้ยังไงแล้วก็รู้สึกอะไรบ้างสวัสดีค่ะ สอบถามนิดนึงนะคะพี่สนใจมาร่วมงานบริการวิชาการในในเรื่องนี้ค่ะไม่ทราบว่าทราบจากช่องทางไหนคะ
ก็ทราบจากรุ่นพี่อะค่ะที่รู้จักกันเป็นเพื่อนนะคะเขาสนใจ Zero Waste แต่เขามาร่วมไม่ได้เขาก็ไปโพสต์ในไลน์กลุ่มของของเราเองอะแล้วเขาก็โพสต์ลิงก์ ไปให้เราสนใจทางนี้พอดีเพราะงานอดิเรกของเราอะ คือการตัดเย็บเสื้อผ้า แล้ว waste เราเยอะมาก <laughs> ก็เลยสนใจว่าแบบทำยังไงให้มันไม่มี ไม่มี waste เวลาตัดเสื้อผ้าเศษผ้ามันเยอะมากเลยค่ะที่บ้าน
แล้ววันนี้ได้รับความรู้กลับไปไหมคะว่ามัน waste มัน zero waste จริงๆ
ก็จริงๆค่ะเพราะว่าพอเหลือสัตว์ตัดเหลือก็กลายไปเป็นกระเป๋า <laughs> อันนี้ก็คือแบบตัดจากผ้าทั้งชิ้น ค่ะชิ้นเดียว
อันนี้คือฝีมือพี่เลยใช่ไหมคะ
ค่ะช่วงเช้าเนี่ยค่ะ ตัดตัดตอนช่วงเช้าแล้วช่วงบ่ายเราก็จะเป็น กางเกงค่ะ
กำลังตัดอยู่เลยใช่ไหมคะเมื่อกี้นี้เห็นกำลังอยู่ตรงนั้นนี้อ่ะถามความรู้สึกนิดนึงนะคะว่าประโยชน์ที่ได้รับในวันนี้นะคะที่เราเปิดพื้นที่ให้ประชาชนเข้ามารับบริการวิชาการในเรื่องของ สิ่งต่างๆนะคะมีความรู้สึกยังไงบ้างกับงานเกษตรแฟร์ปีนี้ค่ะ
อยากให้มี ตลอดเลยค่ะ ประโยชน์ก็อย่างที่บอกมันเป็น zero waste มันก็เป็นเทรนด์ใหม่ของของของเราเนี่ยแหละ ของโลกเราเนี่ยแหละ คือทำยังไงที่เราให้แบบความสูญเสียน้อยที่สุดค่ะเราเราใส่แล้วก็รู้สึกว่าเราดีรู้สึกดี เราไม่เพิ่มพูนขยะค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ